นี่เข้ามาแล้วแดนพฤกษา สวยจัง สวัสดีค่ะทุกคนน้ำฝน
Yepsy.
จีอาร์
Ish.
แอล นะคะ
Glara.
วันนี้น้ำฝนก็มาสถานที่แห่งหนึ่งเหมือนจะเป็นแบบ
And oh, Mapleaver.
บาร์อะไรอย่างงี้มั้ง เพราะว่าเบสชวนมาบอ
Bonandrabi?
Mosenics.
กว่ามีคนดังมาอยู่ที่นี่ น้ำฝนก็เลยอยากรู้ว่าใครกันนะคนดัง
Quixba Harfin.
เราเข้าไปดูกันเลยไหมอ่ะ ไหนคนไหนอ่ะ
Organorg.
นี่เหรอ
Levite Aune.
Goya. Ah, oh, Taboo.
Grinoy Bars Palkapinar.
Oh, Magno.
เออไม่รู้จักอ่ะแต่ว่าเออขอลายเซ็นไว้ก่อนก็แล้วกัน
Ew.
<laughs> เราเข้าไปดูกันเถอะ นี่วันนี้ก็ชุดใหม่ด้วยนะคะ นี่ <laughs> น่ารักไหม
Oh,
Oh?
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
Hilpin.
ฉันเป็นแฟนคลับของคุณเมื่อกี้นี้เลย
Lori.
Yabya.
<laughs> ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ ไหนอ่ะ
Oh, Zeus.
Oh,
มีขอเซลฟี่ด้วย
Weasel. Gibbs.
The Woda Bean.
Oh, Roby.
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมอะคะ
Urabea Clark.
เราดูตื่นเต้นมากเลยอะ
Gibbs.
แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะเนี่ย น่าจะเป็นคนดังจาก เอ่อ ภาคเฟมัส
Gibbs, Gibbs.
อ๋อ เป็นเซเลบริตี้
Oh, Fallaroo.
Oh, Squibby. What?
เอ่อฉัน ฉันก็ทำช่อง YouTube อยู่นะคะ ชื่อช่อง Game.Real.Life ฝากด้วยนะคะ อ้าว ไป ไปนั่งแล้ว ดูเหมือนกับว่าน้ำฝนจะชอบนั่งคุยมากกว่ายืนคุยนะเนี่ย
Raj!
<laughs> ดูดิ
Ooh.
มีเขาโมโหอยู่หรอ ขอกอดได้ไหม
Ah, Stevie.
<laughs> นี่นี่ก็ อุ๊ย
Hungaloya Pinoy.
And two.
ว่าแต่เบสเบสรู้จักเหรอคนเนี้ย รู้จักสิ ฉันน่ะแฟนคลับเลยนะ อุ๊ย คุณคือ <laughs> เอ่อที่คาดผมอลังมาก <laughs> นึกว่าเป็นดารา มีคนเยอะมากเลยอะ
Woga Funi. Hana Diola.
ไหนอะคนดังมีคนเดียวเหรอ
Lashu
เหมาะสมที่จะเป็นเซเลบริตี้
Organorg. Ah, Nopsa.
คือเขาเป็นเซเลบริตี้เหรอ
Uh,
There's a
Ichime.
four.
อุ้ยแต่ชอบอะดูดีที่คาดผมแบบเหมือนดอกบัวเลย
Snowblade Couture. Shina Corbin.
ดอกบัวปะเนี่ย <laughs> ดอกบัวชัด
Logan Drone. Dwasiba. Oh.
ๆนี่แล้วเราแบบเรายังไม่ได้กอดเลยขอกอดหน่อยไม่ได้เหรอ
Hora.
เอ้ยเดี๋ยว
Nova Zawong.
Lamar Amoeba?
Beshna, Beshna, Umasuli.
เออคำสั่งกอดหายไปแล้วอ่ะมีมีคนถ่ายรูป
Lokaru.
อุ้ยน้ำฝนอยากเป็นบ้างจังดาราเนี่ย <laughs> จะถ่ายใกล้ไปไหม <laughs> ถ่ายซะใกล้เลย
Brick.
จะถ่ายให้เห็นขนจมูกเลยหรือไง
G.
ทำไมเบสนั่งสลิมเลย
Darboy,
เอิมขอโทษนะคะ ฉันอาจจะนั่งใกล้ๆแฟนฉันอะ จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันหรอก แต่แบบอนาคตแฟนนะคะ
Ah.
Zippo, Nabadoo.
เอิมสวัสดีค่ะ เอ้ยอะไรวิบวับเมื่อกี้แหวนเหรอ เอ้ยอะไรอ่ะ เอิมมีอะไรวิบวับอยู่ที่หน้าอกคุณด้วยอ่ะ ชุดคุณดูแพงมากเลยนะคะเนี่ย
Far. Skooma tube.
Fly. Fly Masharnu?
เฮ้ย
Ah, Yoya.
ใครอ่ะหล่อจัง แนะนำตัวก่อน
Herpasa Essenoi. Shrofa.
ทำไมเขาเขาโกรธใครอะดูดิ ดูหน้าเขาแบบเขากำลังโมโหเนี่ย <laughs> หรือเขารู้สึกว่าคนเยอะไป ดูวุ่นวายอะไรแบบนี้
Taby. Zabor?
เบสไปไหน
Anil Bay.
เบสปวดฉี่
Jordan.
มีกีตาร์ให้เล่นด้วยอะ
Nipa. Swemptazay.
ลองไปเล่นสักหน่อย
Sabloom.
ไม่มีใครเล่นเลยเหรอเนี่ย น้ำฝนขอลองหน่อยแล้วกัน เอ่อ
Uh.
วิลูกสวยอยู่ ใครโทรมา น้ำฝนฉันต้องการมาถามว่าเราไปทำความรู้จักกับมิเชลกันสักหน่อยไหม พวกเขาดูเหมือนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีอะเออไม่รู้สิ อยากไปก็ไปนะ พอดีน้ำฝนไม่ว่างอ่ะ อยู่กับเบส เอ้ย เบสมาถ่ายรูปน้ำฝนเล่นกีตาร์หรอ <laughs> จะเอาไปแบล็กเมลหรือเปล่า ฮะ มีคนให้ตังค์ด้วย เดี๋ยว อืม ตะกี้มีคนแบบได้ยินเสียงตังอ่ะ แบบโยนตังปิ้วปิ้วปิ้ว มีคนให้ตังค์น้ำฝนด้วยเหรอ อะไรอ่ะ <laughs> เราแล้วเขาโยนตังค์ให้เราตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย <laughs> เราไม่ได้เปิดหมวกนี่นา อุ้ยเล่นไม่พอหรอ อุ้ยดูดิ มีคนโยนตังค์ให้อ่ะ โยนตังค์ให้แล้วบอกขอร้องเธอหยุดเล่นเถอะ <laughs> ไม่นะ บอกลา
Johnny
หยุดเล่นก็ได้มาทอ
Boniata,
น้ำฝน ถ่ายรูป
John Joe Zanessa,
ขอถ่ายรูปกับคนดังหน่อยได้ไหมอ่ะ
Bahira.
งื้อน่าอับอาย
Oh. Quixel Flash!
Dwasiba.
Reba, Naya Flu.
เอิ่ม ขอโทษนะคะ คุณ
Hule Galna, Nibahana,
ชอบแมวไหม เพราะน้ำฝนอยากเลี้ยงแมวมาก
Nubim Shore.
เดี๋ยวไปนั่งอีกละ <laughs> ไม่ชอบยืนคุยจริงๆ
Oh, George.
Ha!
เดี๋ยวดูคนนั้นจะแบบกรีดกรีดดังมาก
Hispa Navar.
เอ่มเราไปเปิดเพลงฟังสักหน่อย รู้สึกมันเงียบจัง เอ๊ะนี่ห้องอะไรอ่ะ เออเดี๋ยว คุณเซเลบคุณ คุณเอาอะไรมาคะ <laughs> เดินถืออะไรมาเนี่ย อ้าว เอาขยะจากข้างนอกมาทิ้งข้างใน
Woo!
นี่ก็ถ่ายสกาย
Bell!
โอ้ยที่เป็นลม เบสไปไหนแล้วอะอ้าวเบสกลับไปแล้วเหรอโอ้ไม่นะ ชวนเรามาทำไมเนี่ย เอ้านั่นไงเบส
Fumu. Quazaru. Jongi. Jarb.
คุณ คุณเป็นอะไรไหมอะคะ
<laughs>
ดูสีหน้าคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไปดีกว่ากลัวโดนต่อย <laughs> เนี่ย ยืนคุยได้แป๊บเดียวมานั่งคุยอีกละ เวลาอย่าห่างด้วย
Ah, Poop Turk.
อันนี้คือโควิดใช่หรือเปล่า
Oh.
Oh,
<laughs>
Ripple.
<laughs> Chrono Chech.
เอ่ม คุณชอบเล่นเกมหรือเปล่าช่องคุณ
Tochim. Help in a Zeed.
แคสเกมใช่ไหมอะ
Huh?
ใช่แล้วค่ะช่องฉันแบบว่าเน้นแบบว่าเกม
Nerba. Uh, Befete Pelka.
อ๋อเหรอฉันไม่ชอบเกมอะขอตัวกันนะ
Kumiao Boucharp Sposhim.
อ้าว <laughs> ไม่นะ
Yanka. Claudezoy.
คุยติดลบเฉยเลยเออเขากลับกันแล้วเราเองก็กลับกันบ้างดีกว่า ว่าแต่ชั้นสองเป็นยังไงยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยอะขอไปดูสักหน่อย บันไดสูงมากโอ้บันไดโคตรสูง อ้าวเบสบังเอิญจัง
Toki Boo.
Oh, Bemvoy!
มายืนทำอะไรตรงนี้ จะว่าไปน้ำฝนยังไม่เคยถามเลยว่าเบสเบสโสดหรือเปล่าอ่ะ
Tabana Ina.
Sagu?
Panil.
แต่จีบกันขนาดนี้ก็คงจะโสดแหละเนาะ
Ball Gah!
ก็ต้องโสดนะสิ <laughs> จริงด้วยถามอะไรแปลกๆอ่าน้ำฝนว่าน้ำฝนกลับก่อนดีกว่า เขาเป็นคนดังก็จริงแต่น้ำฝนไม่รู้จักอะดีก็เลยไม่
Arm boy.
Nino Shaza.
ค่อยอิน แต่ก็ขอบคุณที่ชวนมานะ
Bibesa.
ไว้เจอกันใหม่ละ
Glaffy. Flazzle.
บายบาย
Oh, fun.
โอ้ยอากาศร้อนมากเลย
<laughs>
นี่ก็เพิ่งจะห้าโมงก็เลยยังไม่อยากกลับบ้านแต่ก็ไม่อยากอยู่ที่นั่นต่อแล้วอะมันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
Ribu Jown. Dora.
แวะมาเดินเล่นสักหน่อย
Fobal Soapy.
สวัสดี
Pip of the Zoo.
หนูน้อย มาทำอะไรอ่ะ
Neeb.
ก็มาเดินเล่นไงคะ
Zopi. Vabo.
อุ๊ยเหมือนกันพี่ก็มาเดินเล่น
Flash.
พี่รู้หรือเปล่าว่าแถวเนี้ยมันมีต้นไม้มหัศจรรย์ด้วยนะ
Oh. Hinaru Jasafa. <laughs> Grinia Hispalip.
จริงเหรอต้นไม้มหัศจรรย์อะไรอ่ะ
Nubin Jiraza.
ก็ต้นไม้ที่เข้าไปข้างในได้ยังไงล่ะ
Oh. <laughs>
จริงเหรอมันอยู่ไหนอ่ะ ก็อยู่ทางนู้นอ่ะ
Illinois. <laughs>
ถ้าพี่เข้าไปได้แล้วก็พี่จะเจอกับสวนหันษาด้วยนะ
Ooks.
จริงเหรอ
Zombo Skiba. Zubatube.
อุ้ยพี่อยากไปอ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองไปดูนะ
Lavazubi.
ได้เลยพี่แต่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปได้เลยนะ
<laughs>
Boya Zip.
เอาเหรอ
Damara.
Ah.
งั้นเดี๋ยวไปลองดีกว่า
Floima Sharnu.
อย่าลอง
Uh-huh.
Oh, yoyim.
เลยเดี๋ยวจะเสียใจเปล่าๆ <laughs> ไม่เอาพี่จะไปลองพี่ไปแล้วนะ
Hoga Una. Bow.
ต้นนี้แหละพี่
Floima Sharnu?
ต้นนี้เหรอ ใช่
Oh, yoyim.
นี่คือต้นไม้พิเศษ เอ้ย
Ooh.
ต้นไม้วิเศษ อ้าวเหรอ โอเค ขอบใจนะ
Smurgs.
เดี๋ยวลองดู
Shumba Smurgs Unga.
ไหนดูซิมันวิเศษยังไงอะ โอเคค่ะทุกคน
Eagle
สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าต้นไม้ต้นนี้มันสามารถเข้าไปได้ด้วยนะ เข้าไปแล้วก็จะเป็นอีกแดนหนึ่ง เป็นเอ่อดินแดนสนธยาแบบสวยงามอะไรอย่างนี้
Chibi.
ถ้าใครรู้แล้วก็ก็ดูอีกทีก็ได้นะคะ <laughs> อันนี้น้ำฝนก็บอกเผื่อคนที่แบบว่าไม่เคยเล่นซิมมาก่อนนะ
Heaven. Rujasafa. Vernia Hispalip.
ช่วงนี้ซิมก็แบบ
Wallaby.
ลดราคาหลายภาคซะด้วย เราก็กดมองมองชมชมไปเรื่อยๆนะคะ
Wenusha. Limbi Zanul.
ให้มันมีคำสั่งใหม่ๆมาเรื่อยๆ
Yankablue.
แล้วเราก็กด
Vazel.
กดไปเรื่อยๆเลย นี่น้องเขาก็ให้กำลังใจแบบ พี่มันเข้าไม่ได้หรอกพี่ไม่เคยมีใครเข้าได้มาก่อน คือพี่อยากลองนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดหน้าร้อนนะคะ น่ารักดื่มน้ำเยอะๆนะเจ้าต้นไม้ จะได้รู้สึกสดชื่น
Warakido.
นี่พี่ยังพยายามอยู่อีกเหรอพี่
Kamizu.
มันไม่ได้หรอกนะ
Uki. Shuksona.
ได้ส
Wa.
ิ คนเรามันต้องมีความพยายามกันบ้างอะนะ นี่ก็มีคำสั่งใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่แล้วก็เปิดจะเป็นคำสั่งที่ไว้ใช้คุยกับต้นไม้ คุณต้นไม้ คุณมีทางลับใช่หรือเปล่า น้ำฝนรู้นะ น้ำฝนขอเข้าไปได้ไหม
Ah.
พอดีเป็นคนรักธรรมชาติมากเลยอะ
Okinakim. <laughs> Omu.
ขอเข้าไปได้ไหมคะ
Narfazu Whiptanabe.
นี่ไง เห็นไหม เขาเปิดทางให้แล้ว
Levite Benu.
เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูนะ
Fredoy Bafala Yadim.
Ooh.
เอ้ยพี่แต่มันจะดีหรอ มันดูน่ากลัวนะ
Purple.
ไม่หรอกถ้าพี่ไม่กลับมาภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไปแจ้งตำรวจให้พี่ด้วยนะ
Untale Kanapa. Oh.
ได้เลยพี่ หนูจะรอนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เอาภาพมาฝาก เอารูปมาฝากนะ ถ้าเข้าไปได้แล้วก็ นี่นะคะ พอเราเข้าไปก็รอสักพักนะคะ เดี๋ยวมันจะมีแบบว่า เอ่อ ช้อยมาให้เราเลือกเนาะว่าเราจะยังไงต่อ อันนี้คือตามเสียงไปตามแสงไปนะคะ ถ้าฝนจำไม่ผิดเนี่ย มันต้องตามเสียงไปเนาะ เพราะถ้าตามแสงไปมันจะกลับออกมา นี่ แล้วก็กดตามเสียงไปเลย <laughs> น้องก็รอยืนรอด้วยความเป็นห่วง
Hmm.
นี่แชทไปบอกเพื่อนดีกว่า มีพี่สาวคนนึงเปิดต้นไม้เข้าไปได้แล้วนะทุกคน ต้นไม้อัศจรรย์น่ะ อันนี้ก็เขาก็ถามมาอีกนะคะว่าเราจะไปตามกระแสน้ำหรือว่าสวนกระแสน้ำไป ให้เราเลือกสวนกระแสน้ำไปนะคะ ไม่รู้ว่าในนั้นจะมีรถไฟหรือเปล่า พี่เขาจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย <laughs> อ้าว เลือกผิด อ้าว ไม่นะ จำผิด ต้องตามกระแสน้ำไปเหรอ เอิ่ม พี่มาแล้วอ่ะ <laughs> อ้าวพี่เห็นไหมหนูบอกแล้ว
Ugh. Ugh.
ไม่พี่ว่าพี่ไปได้ เมื่อกี้พี่เกือบจะแบบ
Erebra.
เจอทางออกอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ไปอีกรอบนะ
Hmm.
โอเคเลยพี่หนูยืนรอตรงนี้แหละ <laughs> เออ คือแบบไม่ได้เล่นมาประมาณสี่หรือห้าปีแล้วอ่ะ น้ำฝนก็เลยจำไม่ค่อยได้นะคะ อันกัน ถ้าเกิดว่าเราเลือกผิดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กลับออกมาแล้วก็เข้าไปเลือกใหม่แบบนี้เลย
Rablish Giraffa.
อยากเข้าไปด้วยแต่ไม่กล้าอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เราเลือก เอิ่ม สวนกระแสน้ำใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นเลือกตามกระแสน้ำไปนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เขาก็จะถามมาว่าเราเนี่ยเจอหมอก แล้วเราจะตามกลุ่มหมอกนั้นเข้าไป หรือว่าเราจะหลบออกมา น้ำฝนก็จะเลือกตามเข้าไปนะคะ น้อง น้องหิวข้าว น้องกลับไปกินข้าวที่บ้านอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอก ไม่ได้พี่ <laughs> โอเค เฮ้ย นี่ไง ถูกแล้ว แล้วเราก็ได้เดินทางเข้ามาสู่แดนพฤกษาแล้วนะคะ ในที่สุดน้ำฝนก็เจอทางออก โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไปฝากน้องด้วยนะคะ น้องเขาอุตส่าห์แบบยืนรออยู่ปากทางด้วยความเป็นห่วง นี่เข้ามาแล้ว แดนพฤกษา สวยจัง ถ้ากลับบ้านก็กลับเข้าไปในต้นไม้ที่เดิม เฮ้ย สวยมาก นี่มันบ่อปลานี่ มีบ่อปลาในนี้ด้วย อุ๊ย จับกบได้ด้วย แต่จับไม่ได้อะ จับอีกรอบแล้วกัน เฮ้ย มันต้องได้สักตัวน่ะ นี่แหละ จับไม่ได้อะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้น้องดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวลืม โอ๊ย <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ เออ หน้า หน้าแบบโมโหอ่ะ บอกน้องว่า พี่เข้ามาได้แล้วนะ แล้วพี่ก็พยายามจับกบไปอะ แต่แบบพี่จับไม่ได้เลยอะดิ เฮ้ย รูปนี้หน้าสวยมาก ถ่ายสักหน่อย นี่เข้ามาได้แล้ว ข้างในวิวสวยมาก แบบแสงสีสวยมากเลย อยากพาน้องเข้ามาด้วยเลยอะ โอเค แล้วก็ถ่ายบรรยากาศไปให้น้องดูด้วยนะคะ
Oh, Droba.
เอิ่ม เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน นี่ ถ่ายแบบว่าวิวสวยๆ นี่ตรงนี้สวย ถ่ายให้น้องดู ดูสิ ตรงนี้มันแบบว่าต้นไม้แบบต้นไม้สวยมาก มีแต่ต้นไม้แปลกๆ แล้วก็มีบ่อปลาด้วยนะ มีปลาคาร์ฟ ปลากัด ปลาอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เอิ่ม นี่ถ่ายให้ทุกมุมไปเลย โอเค แล้วน้ำฝนก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปสำรวจก่อนละกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ โอเคค่ะทุกคน จากที่น้ำฝนไปเดินสำรวจมา น้ำฝนก็พบว่าส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกต้นไม้อะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ยังไม่โตเลย ก็เก็บเกี่ยวไม่ได้เลย ว่าจะมาทำ quest อันนี้สักหน่อยเก็บเกี่ยว ถ้างั้นไหนๆน้ำฝนก็เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนตกปลาสักสองสามตัวแล้วค่อยกลับออกไปดีกว่า จะได้มีอะไรไปอวดน้องด้วยเนาะ โอเคค่ะ ก็ตกเลย ตอนนี้ก็หิวข้าวด้วยอ่ะ วิได้แล้ว อะไรอ่ะ ทูน่าเหรอ อุ๊ย ทูน่ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงกัน ขออีกสักสองตัวแล้วกันนะ
Oh,
ได้แล้ว อันนี้จะเป็นตัวอะไร
There
อุ้ยตัวมันใหญ่หรือเปล่า เอาได้กล่อง โอเค ไม่เป็นไรค่ะ น้ำฝนก็ตกได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน
Oh. Oh. Ah.
ได้แล้ว อุ้ยปลาคาร์ฟขออีกตัวได้ไหม เมื่อกี้มันเป็นขยะไม่อยากจะนับอะ เฮ้ย เมื่อกี้ตกได้น้ำยาวิเศษ <laughs> เดี๋ยว ใครมาทำน้ำยาวิเศษตกในนี้ มา มาตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวต้องกลับบ้าน
Ah.
ชึบ อุ้ยได้ปลา โอ้ยปลาคาร์ฟมารยาทดีซะด้วยสิ ไม่ไหวแล้วกลับดีกว่า <laughs> ห้าทุ่มแล้วน้องน่าจะกลับบ้านไปแล้วแหละ ถ้าออกไปแล้วน้องยังอยู่นี่แย่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวโดนแม่ตีนะเนี่ยกลับบ้านดึก เออปวดฉี่กลับบ้านดีกว่า ไปก่อนนะคะ
Huh.
ถ้าเกิดว่าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันโตอ่ะ
Huh.
น่าจะเข้ามาเก็บเกี่ยวได้อยู่นะ เมื่อกี้เห็นแอบเห็นแบบว่ามีต้นเห็ดเต็มเลยอะ กลับบ้านค่ะ โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวฉี่จะแตกแล้ว เร็วเข้ารีบไปเข้าห้องน้ำแล้ว ดูตาเดิน โอ๊ยฉี่จะแตกหิวก็หิว เหมือนจะง่วงด้วยนะเนี่ย รีบกินข้าวแล้วไปเข้านอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำงานอีกอ่ะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกน้องคนนั้นเลยอะ อ๋อ น้องเขาชื่ออีวานะคะ เดี๋ยวน้ำฝนแชทไปบอกน้องดีกว่า แล้วก็จะได้ส่งรูปไปให้ดูด้วยนะ ว่าแบบพี่เข้าไปได้แล้ว ข้างในมันเป็นอย่างนี้นะ น้องเขาไม่กล้าเข้าไปด้วยนะคะ น้องเขากลัว เดี๋ยวกินก่อน แชทบอกน้อง พอดีแอบแลกเฟซกันไว้เมื่อกี้นี้ <laughs> โอเค นี่เราก็แชร์รูปให้น้องดูนะคะ
Ah. Ah.
น้องเขาก็แบบ
Obalana.
ดีใจอะไรแบบนี้ <laughs> สวยจังเลยพี่วันหลังพาหนูเข้าไปด้วยนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็น้ำฝนนะคะ ซื้อเตียงมาใหม่แล้วด้วยนี่ น้ำฝนจะไม่ทนกับการที่นอนตื่นมาแล้วปวดหลังนะคะ ก็เลยซื้อเตียงมาใหม่ ไปค่ะ นอนกัน โอเค แล้วคลิปนี้นะคะ น้ำฝนก็คงต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้ไม่ใช่แค่ดี แต่เป็นวันที่โคตรดีสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะ สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ คอมเมนต์อะไรก็ได้แบบว่าอะไรที่น้ำฝนอาจจะไม่รู้หรือว่าทำไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ย หรือมีอะไรจะแนะแนวก็คอมเมนต์บอกได้เสมอเลยนะ อยากให้ทำแบบคลิปแนวไหน อยากให้ไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็แบบคอมเมนต์บอกได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าพลาดล่ะ